คือทองม้วนกะทิสดที่ลูกค้าทำนะคะ ทำวันแรกเลยนะคะเนี่ย หนึ่งกะละมังแล้วค่ะ
หลังๆมันต้องทำแบบช้อนกลมๆอ่ะ
ใช่เป็นช้อนแบบ
สวัสดีค่ะ
ตักง่าย
มาชมทองม้วน
ดิน
กรอบกะทิสดกันนะคะ อันนี้ลูกค้าซื้อเตากับทางร้าน ทางร้านแถมสูตรให้แล้วก็สอนให้ด้วยนะคะ เตารุ่นนี้ใช้งานทนทานค่ะ เป็นเหล็กขัด
ๆแต่พอมันมาใช้ไฟมันก็ดีที่ว่า
เงานะคะ ตัวนี้
ทำที่ไหนก็ได้
สามารถทำขนมได้ทั้งทองม้วนสดและทองม้วนกรอบนะคะ
ง่ายดี ไม่ต้องห่วงลม ความลงความแรงลม
เดี๋ยวมาชมนะคะว่าลูกค้าจะ
ใช่
ไม่ต้องไปปรับลมไม่
ทำออกมาได้สวยแค่ไหนนะคะ
ต้องคอยไปปรับไฟอะไรเงี้ย
เชิญชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ
เสียดายเน็ตไอ้นู่น
สวัสดีค่ะ สนใจสินค้าทักกันเข้ามาได้นะคะ จัดส่งทั่วไทยค่ะ มีเก็บปลายทางค่ะ สวัสดีนะคะ